อ่ะโอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับอยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone four Extreme นะครับผม อ่ะโอเคครับวันนี้วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์นะเปิดไข่นะ เปิดไข่เซนนะครับผมพี่แกให้ผมเปิดนะผมก็เป็นยืมตัวมาจากพี่พี่ไอซ์นะ คิบุสจินะครับผมก็ ฝาก กับพี่คนนี้แหละก็ไม่รู้ชื่อเฟซเขาไม่ได้ตั้งไว้ให้ให้ดูด้วยนะ โอเคผมก็ขอบคุณพี่ไอซ์มากนะผมที่ให้ผมยืมไอดีมานะแล้วมาเปิดไข่เซนนะครับผมไม่รู้เซนอะไรเดี๋ยวให้ดูก่อนเลย ไข่เซนมีทั้งหมดสองร้อยสิบหกใบนะเดี๋ยวผมจะลั่นให้สักสองร้อยใบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาสักสองร้อยใบนะทุกคนเดี๋ยวจะเหลือไว้สักสิบหกใบให้พี่แกแล้วกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม let's go มาดูกันว่า จะมาหรือเปล่านะครับผมดวงเราวันนี้นะ สองร้อยใบนะครับตอนเช้าด้วยครับผมวันนี้เพราะว่าลูกผมนอนนะทำตอนเช้าลูกนอนนะแต่ถ้าทำทำอีกอีกทีก็น่าจะว่างอีกทีก็ อีกนานอะทุกคนอีกประมาณโอ้โหเย็นเลยอะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ สองร้อยใบของถาวรจะมาสักชิ้นไหมครับ ก็ในไข่ก็จะมีของไซเบอร์นะ ไซเบอร์แล้วก็หลังใหม่หลังอะไรไม่รู้เนี่ยหลังเป็นหลังลำโพงสีขาวนะ ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะ มา ขอครับพี่ขอให้ผมหน่อยสักชิ้นให้พี่เขาสบายใจหน่อยดิ พี่เขาสั่งให้เปิดไอ้เหี้ยคุณก็คูณเอาแล้วกัน คุณก็คูณเอาแล้วกันสองร้อยลูกลูกละแปดแปดแสนห้าก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ กี่ลูกอ่ะ ถ้าช้านะผมไม่อยากใช้ไม่อยากใช้แบบว่าเปิดเร็วๆนะ เออเปิดเร็วแล้วมันไม่ได้ลุ้นนะทุกคนเข้าใจปะเอางี้ดีกว่าได้ลุ้นด้วยลุ้นด้วยกันเลย อืมหรือว่าจะเปิดสักร้อยฟองพอทุกคน แล้วก็ อี พี สองค่อยว่ากันใหม่อะไรเงี้ยไหม ไอ้เหี้ยเปิดเยอะว่าตาแตกอ่ะ โอ้โหแต่ก็ยังไม่มาเลยว่ะทุกคนตอนนี้ โอ้โห อือหือไก่บี ผมขอสักสักผืนน่ะขอขอขอสักผืนพอสักผืนจริงๆเลย อะไรก็ได้ที่เป็นที่แบบผืนๆเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกที่ผมอยากได้นะ เอาแหวน หูฟังแล้วก็หลังแล้วก็หลัง ขอแค่นี้พอสี่อย่างพอมือมือไม่เอาละ มาหน่อยดิ ชื่อขึ้นหน่อยดิ ชื่อขึ้นหน่อยดิ โอ้โหอย่างเกลือเลยวะเฮ้ยเกลือจังวะ เออเหอไรเดอร์ ในไข่ก็จะมีของประมาณนี้นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่ายากเหมือนกันนะเนี่ย ที่โดนไปเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม อ่ะร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบสี่เกือบสามพันกว่า อืม มาหน่อยเถอะอะไรก็ได้อะที่มันที่มันได้สักสามพันอะ คลิปนี้ คลิปนี้ขอเหอะขอแล้วว่า ขอโอ้โหหอยมันทำไมอะไรหอยอะขอแล้วว่า มา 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 ไก่เองไก่เอก็มาวะโอ้ได้น้ำยาได้น้ำยาโคนไปด้วยโอ้โห ไอ้เหี้ยน้ำยาโคนก็ออกมาเฉยวะ โอ้โห อือหือน้ำยาโคลนอีกแล้ว โอ้โห ฮึบ อือหือ เชี่ยอะไรเนี่ยยาโอ้โหยาโคลน แต่ยาโคลนถือว่าคุ้มไหมถามว่าคุ้มถ้าได้ยาโคลนมาผมว่าคุ้มอะ เพราะว่าเนี่ยลูกละแปดแสนห้ายาโคลนมัน เอ็ม หนึ่ง ยายายาพิษอะ เอ็ม หนึ่ง ถือว่าได้นะยาพิษอะแต่พวกนี้ไม่น่าได้ครับ ไอ้พวกนี้ไม่น่าได้ครับเนี่ยไอ้พวกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะห้าอันอะมันอันละสองแสนอะ อันนี้ไม่คุ้มครับอันนี้ถูกครับ โอ้โหลายจินนะมันทำแมวเลยวะ โอ้โหกูยังไม่ได้เขาเลยเหรอวะเฮียพี่ไอ้เขาจะด่าพ่อกูไหมเนี่ย อุตส่าห์ให้เปิดเฮีย แล้วดูดิได้เป็ดโอ้ อือหือเอายาวๆไป ยาวๆไปคลิปนี้ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกันทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมทุกคนขอสักถ้าคลิปนี้ถึงสัก อ่าสักยี่สิบไลค์เดี๋ยว เดี๋ยวมาต่อแต่มาต่อ ขอสักยี่สิบไลค์ได้ไหมผมเปิดสัก ยี่สิบไลค์ได้ไหม ผ่านไปแล้วไอ้เหี้ยห้าสิบฟองกูไม่ได้อะไรเลย โอ้โหไลจินล้วนๆ โอ้ rate rate อะไรขนาดนี้ rate มันแย่คือใครจะเปิดแล้วไข่ก็แพง ไข่ก็แพง อุ้ยหน้าอะไรมาหน้าใหม่มาละของใหม่มาละ โอ้ยเอาหน่อยดีพี่น้องโอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้นะผมขออนุญาตเปิดแค่อีกห้าสิบสี่ใบพอนะ เพราะว่า rate อย่างนี้ไม่ไหวก็เก็บไว้สักร้อยฟองแล้วกันนะถ้าคลิปนี้ถึงสองถึง ถึงยี่สิบยี่สิบไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวมามาเปิดอีกร้อยฟองแล้วกัน อี พี สอง หนักเหมือนกันนะที่ทำเล่นไหมนะ อาชีพใบแปดสิบห้า เอ็ม นะ ในที่ผมเปิดแปดสิบห้า เอ็ม นะ อืม ร้อยฟองแปดสิบห้า เอ็ม นะครับ แม่งคิดเอาดีเท่าไหร่ตอนนี้ rate เท่าไหร่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะคูณเอาดีครับ หนักนะหนักนะเนี่ยเฮ้ยพี่ไอ้กูพี่ไอ้ขอโทษพี่แต่ก็มาเดี๋ยวมันมาพี่มันมามาข้างหลังข้างหลัง มันมาดิแล้วพี่ชายเฮียเออ นี่ออกยากเหมือนกันนะเขาเปิดกันกี่ใบวะออกอ่ะ ผมไม่เคยเปิดได้เองเลยผมอยากเปิดได้บ้างวะ ผ้าคลุมผ้าคลุมอะไรเงี้ยจะเปิดได้บ้างวะ เปิดหมดไปเยอะมากเลยไม่ได้เขาเลย อือหือคลิปนี้ คลิปนี้ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ได้อันนี้มาสองมา โอเค ชื่อขึ้นอยู่ว่ะ แต่ก็ประมาณสามร้อยครับผม อันนี้สามร้อยครับ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้สามร้อย ชื่อขึ้นอยู่นะธรรมดาที่ไหนล่ะ เออ ชื่อขึ้นอยู่อันนึงไอ้เหี้ยคิบุ ฮึบ ยากเหมือนกันไหม ฮึบ ฮึบ ไม่มาเลยวะ เฮ้ย เหี้ยกูลุ้นเป็นอะไรเนี่ยสัตว์เอ้ย มาดิ มาดิ ฮึบ มาดิ โอ้โห มาดิเหี้ยเราอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โห ชื่อขึ้นใครก็ไม่รู้ขึ้น มาดิ มา ได้มาอันเดียวเอง ได้มาอันเดียวเท่านั้นนะครับผมว่า ไอ้สัตว์ไม่รู้กี่บาทนะ ประมาณสามร้อยได้ไหม ถึงสามร้อยวะ ไอ้นั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงสามร้อยไหมวะ ไป ขอหลังไซเบอร์ ปีกไซบงไซเบอร์มาหน่อยดิ อะไรก็ได้ที่เป็นไซเบอร์ มาหน่อยดิ สิบหกวันสุดท้ายทุกคนพอละ น่าจะเกลือว่ะ งานนี้ อีกแค่สิบห้าวันสุดท้ายพอละเฮ้ยไม่มาเลยหลังใหม่เนี่ยไม่มาเลยไม่คุมอ่ะ มาเถอะ มาเถอะสักชิ้นนึงอ่ะ ตอนนี้ผมเหมือนจะได้ทุกอย่างแล้วนะ ตรงเนี้ย เนี่ยได้หมดแล้วนะ นานเนี่ยตรงนี้ได้หมดแล้วนะ เนี่ย แถวเนี้ย อันนี้ได้แล้ว เหลือเนี่ย เหลือแค่เนี้ย ปีกยังไม่มานะ เหลือประมาณเนี้ย เก้าชิ้นยังไม่ออก อืม ออกโคตรยากไอ้เหี้ยเลด อืม เขาควายออกมาเต็มรัวๆเลยเอา อืม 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 สิบวันสุดท้ายทุกคนมา ลุ้นกันเลย อืม อืม เออ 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 ไม่มาเลยทุกคนห้าวันสุดท้าย ไป อย่างนิ่ง ไป อย่างอีกสามวันสุดท้ายแล้วเร็วๆ พุ โอ้โหเหี้ยไม่ออกจริงเหรอวะ อือ ดูท้ายพอแล้วครับทุกคน คลิปนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ถือว่า ไม่ ไม่ได้แค่อันเดียวเอง โอ้โห ได้มาแค่อันเดียวเอง เนี่ยได้วันนี้ไม่เก็บไปสองอันแล้วนะ ได้มาแค่นี้เองว่ะ โอ้โห ยังเน่าเลยวะ เน่าในที่ผ่านเลยวะ ร้อยลูก ขอสักอันได้ไหมพี่ ขอสักอัน แกไม่ได้บอกว่าเปิดนะ ขอสักอันแล้วกันผม หัวร้อนว่ะ เออไปเคลียร์หน้ากากให้แกได้ไหมวะ ผมผสมหน้ากากได้วะ หน้ากากแกเปิดไว้เยอะอยู่นะ มา ขอให้มันมาผสมให้แกก็ได้วะ ไอ้เหี้ย หน้ากาก หน้ากาก สู่ เอาอะไรดีวะหน้ากากว่าเยอะเยอะอยู่นะ หน้ากากไว้ ห้ากล่องจะมาหรือเปล่าครับ ไปห้ากล่อง อ๋อหอหลังดีกว่าหลังดีกว่า อ๋อหอ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่ได้เอ้ย ไอ้เหี้ยหน้ามาตอนปิดท้าย แล้วของแท้ไงของแท้แท้ว้าวะของแท้ของแท้แท้ว้าวเยอะเยอะไอสัตว์เจอกูเป็นไงล่ะแค่นั้นแหละ จะเปิดอะไรวะคลิปนี้เปิดเลยไหม เปิดมาเป็นหน้าโอเวอร์โหลดมานี่พี่เขาก็ยิ้มแฉ่งเหมือนกันเหรอวะ พี่เขายิ้มแฉ่งเหมือนกันเหรอวะเดี๋ยวจะค่ากล่องพี่ขอแถมให้ค่ากล่องได้ไหม พี่ของมันเครื่องมันมาเครื่องมันมาเครื่องมันมา ให้แกเปิดเองแล้วกันไอ้เหี้ย เครื่องมันมาเครื่องมาเครื่องมาขอสักห้ากล่องมาเครื่องมันมา ไอ้เหี้ยของท้ายมาจีเอาเรื่องมา ซาดเอาจริงเอาจริงของจริงของจริงไม่จริงนะของจริงนะ อันนี้เอาหลังแล้วกันหลังแล้วกันหลังสองครั้งหลังสองคลิก ปึ๊บไม่มาว่ะ หน้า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 อีกหน้าอีกทีนึง ไปหน้ามาอีกที อึ๊บไม่มาว่ะหลังแล้วตอนนี้ อึ๊บ ไม่มาว่ะ หน้าหมดยังวะหน้าหมดหน้ามันจะหมดแล้วหน้าไอ้หน้าหน้าเจสันหน้าเจสันหน้าเจสัน หน้าแปลกๆหน้าแปลกๆฮึบไม่มาว่ะ ประดับแล้วกันรอบนี้ ไปหมดละ โอเคครับถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ ก็ได้หน้ามานะผมหน้ามาก็ถือว่าโอเคนะ โอเคโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ปิดคลิปประมาณนี้แล้วกันเนาะใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์แล้วกันกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับขอ ยี่สิบไลค์นะทุกคนนะเดี๋ยวมี อี พี สอง สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ